สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะเอาแล้วไงล่าสุดกลุ่มเพื่อนเบี้ยวนัดตำรวจ กลุ่มเพื่อนแตงโมเบี้ยวนัดตำรวจบอกขอคุยทนายก่อน วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 17 นาฬิกาผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าพันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผกก.สภ.เมืองนนทบุรีเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีแตงโมนิดาหรือนางสาวพัชรธิดาพัชรวีรพงศ์นักแสดงสาวชื่อดังที่พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาว่าตอนแรกเพื่อนของแตงโมผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้ง5คนติดต่อมาว่าจะเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมในช่วงบ่ายวันนี้ซึ่งตอนแรกมีการนัดหมายกันจะเข้ามาแต่ล่าสุดได้โทรมาแจ้งว่าคนขับเรือเปลี่ยนใจ โดยให้เหตุผลว่าจะขอไปพบและปรึกษากับทนายความก่อน ส่วนมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะล่องเรือหรือไม่นั้นผกก.สภ.เมืองนนทบุรีระบุว่าต้องไปสอบสวนร้านอาหารที่กลุ่มของแตงโมไปนั่งเสียก่อนแต่คิดว่ามีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งขณะนี้การดื่มคงไม่มีความผิดอะไรนอกจากคนขับเรือและอาจเป็นไปได้ว่าการที่เพื่อนทั้ง5คนยังไม่มาให้ปากคำอาจรอให้ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์หมดเสียก่อน เบื้องต้นคนขับเรืออาจเข้าข่ายประมาททำให้ผู้อื่นสูญหายซึ่งยังไม่ตัดประเด็นความประมาทหรือไม่ประมาททิ้งต้องดูในเรื่องของรายละเอียดเมื่อถามว่าได้คุยกับครอบครัวของแตงโมเพิ่มเติมหรือไม่ จากที่มาแจ้งความเมื่อช่วงเวลา 5 นาฬิกาที่ผ่านมาผกก.สภ.เมืองนนทบุรีระบุว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยเพิ่มเติม พันตำรวจเอกจตุรนต์ยังกล่าวว่าสอบปากคำไปแล้ว2ปากคือเจ้าของอู่เรือและจากการสอบสวนตอนไปรับเรือที่อู่คนปล่อยเรือยืนยันว่าแตงโมอยู่บนเรือจริงแต่ตอนดึกนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดต้องไล่เลียงในเรื่องของรายละเอียดต่อไป กระทั่งเวลา 17:50 น.ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานเพิ่มเติมว่าคนขับเรือเตรียมเข้าพบตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีคืนนี้เวลา 20 นาฬิกา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ